ดิฉันเองก็เพิ่งรู้เป็นครั้งแรกนะคะว่ามีการสะสมกระเพาะปลากับเขาด้วยปกติได้แต่กินคุณคะชามหนึ่งเนี่ยนะ ก็ห้าสิบบาทตามตลาดทั่วไป หรือดีๆหน่อยสองร้อยห้าสิบ หกร้อย แต่ขอโทษดิฉันกำลังเผชิญหน้ากับกระเพาะปลาราคาหลักล้าน คุณบอยคะ ทำไมถึงมาสนใจสะสมกระเพาะปลาคะคุณ
คืออย่างนี้ฮะตอนช่วงโควิดเนี่ยว่างจัด
อืม
ก็เลยหันมาดูเรื่องกระเพาะปลาพอดีมีเพื่อนคนหนึ่งชวนชวนเล่น
อ๋อ ค่ะ คุณไม่แปลกใจเหรอคำแรกคือเพื่อนบอกกระเพาะปลา ชวนกินเหรออะไรเงี้ย
คืออย่างนี้เพื่อนเพื่อนคนนี้รู้จักกับผมมาน่าจะยี่สิบกว่าปี
ค่ะ
เขาเป็นคนที่เก่งเรื่องกระเพาะปลามาก
อืม
เก่งจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเขาไปซื้อกระเพาะปลามาสี่ตัว กิมจีแบบนี้สี่ตัว
ค่ะ
แล้วเขาก็โทรมาหาผมบอกว่าบอยมาดูกระเพาะปลาของพี่ไหม
อืม
พอดีเนี่ย สี่ตัวเนี้ย พี่จะขายประมาณสัก ยี่สิบห้าล้าน ผมฟังผมก็งงๆ
เออ
ผมก็บอกว่าเรารู้จักเขามานานด้วยความที่เราเคารพนับถือ
อ่าฮะ ค่ะ
พี่คนนี้เหมือน
ค่ะ
เหมือนญาติพี่น้องเลย
ค่ะ ก็คิดว่าเขาไม่น่าจะพูดตลกแล้วล่ะ
คือต้องบอกว่าไม่เชื่อว่าเขาจะพูดโกหก
อืม
แล้วไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง
อ่ะ
ผมก็บอกพี่ว่าเออพี่โทษทีนะผม ติดธุระพอดีไม่ได้ไป
อืม ค่ะ
นั่นคือประมาณสักสามปีที่แล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็ชวนผมเล่นอีก
อืม
เมื่อประมาณสักปีที่แล้ว
ค่ะ
ผมบอกว่า ผมดูไม่เป็น
เออ
บอกบอยลองโพสต์ Facebook ไปสิเดี๋ยวก็มีคนส่งมาเอง
อืม
ผมก็ลองโพสต์ Facebook ไป
ว่า
ว่าผมรับซื้อกระเพาะปลาเก่า
เออ
หลังจากนั้นคนส่งมากันเป็นร้อยร้อยตัว
โอ้
ดูไม่เป็น
เออ
ส่งมาปุ๊บผมก็ส่งไปหาพี่คนนี้ส่งไปส่งมาพี่บอกตัวถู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 ก
ค่ะ เออ
มันก็เป็นตัวแบบประมาณนี้ ตัวถูกถูก
ตัวถูกๆของคุณบอยอันนั้นราคาเท่าไหร่คะ
ประมาณ สามพัน ห้าพัน
เดี๋ยวนะนั่นถูกแล้วเหรอ
ถูกครับถูกครับถือว่าเป็นตัวถูก
เนี่ยเหรอสามพัน
อ่าคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าที่ เอฟ ซี ที่ส่งมาก็จะเป็นตัวถูก สามพัน สี่พัน เนี้ยผมก็เลยเออ
อ่ะ
ไม่เห็นมีตัวแพงสักที
อ่าฮะ
นี่นี่นี่พี่พี่บุ๋มนี่ส่องส่องเป็นเลยนะครับเนี่ย
ฮะ
วิธีการดูต้องดูประมาณนี้
อ๋อเหรอคะ
ใช่ต้องดูให้มันผ่านแสงไฟประมาณนี้ก็จะรู้ว่าเนื้อในมันเป็นยังไงเนื้อลักษณะของเนื้อปลามันเป็นแบบไหน
อ๋อ อ่าฮะ
นะฮะ
อันนี้นะ กับอันนี้ ต่างกันคุณผู้ชมคงรู้สึกว่าก็นี่สีเข้ม ถูกต้องไหมอันนี้สีเข้ม อันนี้สีอ่อนอันสีอ่อนนี้ราคา
สามพัน
สามพัน ส่วนสีเข้มราคา
สามล้าน
สามล้านบาท
ใช่ครับ
สามล้านบาท ต่างกันยังไงอะ อุ้ย
คืออย่างนี้
ว่าหนาตึ๊บเลย
ใช่ครับความหนาก็เป็นส่วนหนึ่งในการดูแต่ไม่ใช่ทั้งหมดต้องดูเนื้อดูลักษณะของปลา
อืม
ลักษณะของรูปทรงการขึ้นทรง
การขึ้นทรงอีกต่างหาก
ใช่ครับ มันพวกนี้มันเป็นปลาเฉพาะอันนี้เขาเรียกกิมจี
กิมจี
อันนี้เขาเรียกโง่โต้โง่โต้คือปลาที่ถูกที่สุด
อ๋อนี่ก็เก่าแล้วนะห้าหกสิบปีก็ถือว่าเก่าแล้วอันนี้จะเก่าประมาณเท่าไหร่คะสามล้าน
ห้าสิบ ห้าหกสิบปีใช่ครับ ประมาณเจ็ดแปดสิบปีครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับมันอยู่ที่เนื้อ
ปู
แล้วลักษณะของปลา
อืม เท่าไหร่ฮะ
เจ็ดแปดล้านบาท
เจ็ดแปด ล้านบาท
ใช่ครับอันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก
คุณบอยดิฉันถามหน่อยล่าสุดดิฉันได้ทราบข่าวมาว่ามีคนมาขอซื้อกระเพาะปลาของคุณ จากสามล้านในราคา
หกล้านนะ
หกล้านบาท กำไรเห็นเห็นเลยนะ
แต่มันหายากมากนะ
อ่ะ
ถ้าพูดถึงกำไรเนี่ยมันมีกำไรแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่จุดที่เราอยากจะขาย ที่คุยมาทั้งหมดบางคนจะมองเฮ้ยมึง คุยเพื่อจะขายหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่นะครับ
เออ
ที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยผมรับซื้อ ผมรับซื้อจริง
คุณซื้อเอามาทำอะไรกินได้ไหม
ๆอ่า กินได้ครับ
ถามกันนะ กินได้ด้วย
ผมลองกินมาแล้วผมลองกินตัวนี้มาจริงๆครับผมลองกินตัวนี้
นี่ จริงป่ะ คุณเอาเดี๋ยวราคาเท่าไหร่ที่คุณเอามาลองกิน
นี่กิโลละล้านหก ผมลองกินแล้ว
รสรสชาติมันเป็นยังไงมันต่างจากกระเพาะปลาที่ฉันกินร้านอาหารจีนไหม
อร่อยดี คือ พอเรารู้มันแพงอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันอร่อย
มันยังเหลือไหมคุณบอย
<laughs> ก็ก็จริงๆแล้วก็ผมยังมีแบบที่หั่นแล้วคืออย่างนี้ต้องบอกว่าให้ให้ผมเอาตัวแบบนี้ไปหั่นผมไม่กล้าหั่น
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่บังเอิญว่าเรามีแบบที่หั่นแล้ว
อ่าอ่า
เราก็เอาแบบที่หั่นแล้วเนี่ยไปลองทำดูไปให้เชฟทำดูแล้วก็ลองดูเอ้ยอร่อยดี
อ่า อ่า อ่า
กับลองกินตัวนี้
รสชาติมันต่างไหมเออถามเลยต่างไหมเราว่าต่างถึงความรู้สึกเหรอ
ต่างจากตัวนี้เยอะเลย ตัวนี้แพง
อืมอืม
ตัวนี้เวลาไปทำดูกินไปเหมือนเหมือนแมงกะพรุนอ่ะ
อืม
มันเหมือนแมงกะพรุน มันแบบยุ่ยยุ่ยเละๆไงไม่รู้แต่อันนี้เหนียวเหนียวแล้วดูอร่อยผมมารับซื้อกระเพาะปลาเนี่ยมันเหมือนผมจะใช้คำว่าแฮชแท็กแล้วก็กระเพาะปลาเปลี่ยนชีวิต
อืม
ถามว่าทำไมถึงต้องใช้คำนี้ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอย่างตัวเนี้ย เจ้าของเนี่ย ไปรื้อในห้องเก็บของ
อ๋อห้องเก็บของ
ไปรื้อมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เขาบอกว่าเขามีหนี้เยอะมาเจอหน้าผมครั้งแรกตีผมล้านห้า
อืม
ผมถามโอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาเขาบอกว่าไม่ให้ล้านห้าไม่ขายละขอสองล้าน
อืม
อ่ะสองล้านโอเคไม่เป็นไรอ่ะผมเอาสองล้านไม่ขายละขอสองล้านห้าผมเอ้ยสรุปเอาไงกันแน่เอางี้แล้วกันคุณบอยสุดท้ายเลยเอาสามล้าน
อืม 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 กะกบหนี้ให้หมด
<coughs> โอเคผมก็ซื้อเขาสามล้าน
อืม
เขาบอกว่าไม่อยากเชื่อว่าไอ้แบบนี้ ที่อยู่ในห้องเก็บของมันสามารถขายได้สามล้าน